มื่อวานนี้ครม.อนุมัติงบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับให้ธนาคารออมสินไปปล่อยกู้ให้กับผู้ค้ารายย่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านโชห่วยร้านเสริมสวยร้านขายของออนไลน์รวมถึงคนขับรถสาธารณะด้วยนะครับ รายละเอียดของมาตรการสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพครับตามที่ทางครม.อนุมัติล่าสุดมานี้นะครับก็จะเป็นการปล่อยกู้รายละไม่เกิน สามแสน บาทครับคิดอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีระยะเวลาการกู้ ห้า ปีครับ ปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ย หก งวดแรกด้วยนะครับอันนี้จะเป็นโครงการที่จะเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนปีนี้จนถึง สามสิบ กันยายนปีหน้า ก็ดังนั้นครับโครงการก็เริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับระยะเวลาโครงการ ทั้งนี้กลุ่มเป้าหมาย สาม กลุ่มอาชีพมีดังต่อไปนี้ครับกลุ่มแรกคือผู้ประกอบการอาชีพและผู้ประกอบการรายย่อยเป็นผู้ผ่านการอบรมอาชีพช่างทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นช่างปูนช่างแอร์ช่างไฟฟ้าช่างเชื่อมช่างซ่อมอุปกรณ์ช่างเสริมสวยหรือว่าตัดผมชายหรือคนขายของออนไลน์ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่เป็นกลุ่มแรก อีกกลุ่มหนึ่งครับกลุ่มผู้ประกอบการขนาดย่อมครับที่มีสถานที่จำหน่ายที่แน่นอนก็คือมีร้านเนี่ยแหละครับเช่นร้านค้าปลีกร้านค้าส่งโชห่วยแฟรนไชส์ต่างๆอันนี้อยู่ในกลุ่มนี้ครับกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มผู้ขับขี่รถสาธารณะซึ่งก็มีทั้งผู้ขับขี่แท็กซี่รถตู้สาธารณะรถขนส่งสินค้าหรือว่ารถบรรทุกต่างๆนะครับก็สามารถที่จะเข้าข่ายในการกู้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนเงื่อนไขและมาตรการครับผู้ประกอบอาชีพต้องมีหนึ่งคือต้องมีใบประกาศนียบัตรหรือว่าวุฒิบัตรที่ผ่านการอบรมจากหน่วยงานจากทางภาครัฐหรือว่าภาคเอกชนหรือว่ามีประสบการณ์ในการประกอบอาชีพดังกล่าวมานะครับหรืออาจจะเป็นการมีทะเบียนพาณิชย์ทะเบียนการค้าสัญญาแฟรนไชส์ที่ซื้อมารวมถึงเอกสารแสดงความเป็นเจ้าของอื่นๆครับหรืออาจจะมีใบอนุญาตขับขี่รถสาธารณะหรือเอกสารที่เกี่ยวข้องกับอาชีพที่มาขอกู้เนี่ยนะครับ